ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ วันนี้เราจะมาคุยให้กับทุกท่านว่า Podcast คืออะไร แล้วจริงๆแล้วทางช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด ก็ได้ทำ Podcast มาหลายตอนแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาทำความรู้จักกันว่า Podcast นั้นคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไร ทำไมแพลตฟอร์มของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดจึงเอา คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์มาทำเป็น Podcast ด้วยนะคะ สำหรับ Podcast นั้นหลายๆท่านคงจะได้ยินคำคำนี้มาแล้วนะคะ Podcast คืออะไรแล้วทำไมเริ่มฮิต ก่อนอื่นดิฉันเองก็ไม่เคยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ Podcast นะคะ แต่ว่าพอหลังจากไปหาความรู้มาแล้วเนี่ยก็เลยรู้ว่าอ๋อ Podcast นั้นอาจจะคล้ายๆกับที่เราเคยฟังละครวิทยุกับคุณแม่เราในวัยเด็ก ซึ่งถือว่าเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายในการรับข้อมูลข่าวสารในสิ่งที่เราชอบนะคะสำหรับ Podcast ก็คือรายการเสียงที่เผยแพร่ทางแพลตฟอร์มทางออนไลน์ โดยมีผู้ดำเนินรายการอาจจะเล่าเรื่องราวต่างๆในหัวข้อเรื่องที่ท่านเหล่านั้นถนัดหรือว่าสนใจนะคะ หรืออาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์ก็ได้ ซึ่งก็คล้ายๆกับรายการวิทยุเพราะว่าเราจะฟังกันแต่เสียงอาจจะไม่มีรูปภาพให้เราเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ฟังที่เลือกเข้า ใช้ Podcast นั้นก็จะสามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าเลือกหัวเรื่องที่เราสนใจ แล้วก็ดังนั้น Podcast ก็คือเป็นการตอบโจทย์กับคนในยุคสมัยใหม่ เพราะว่าอย่างเราเดินทางใช่ไหมคะ เรามีมือถือเครื่องนึงแล้วเราก็มีหูฟัง เราสามารถขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงาน หรือแม้แต่ช่วงพักว่างๆที่ออฟฟิศเราก็อาจจะเปิด Podcast ฟัง เห็นไหมคะว่า Podcast กำลังเป็นเทรนด์ที่ถือว่ามาแรงสำหรับคนยุคใหม่ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนกับหูฟังเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ Podcast นั้นเริ่มมายังไง Podcast นั้นก็เป็นคำที่ผสมระหว่างคำว่า iPod กับ Broadcast นะคะ ซึ่งเมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็เลยกลายเป็นคำว่า Podcast ต้นกำเนิดของ Podcast เริ่มจากสมัยยุคที่เรามี iPod ใช้ใช่ไหมคะ iPod เรานั้นส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้ฟังเพลงซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็เป็น ยุคที่ Apple นะคะทำ Podcast ขึ้นมาในช่วงแรกในตั้งแต่ปีคศ 2005 Apple ได้ปล่อย iTunes นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่น 4.9 ที่มี Podcast ฟรีให้เราฟังกว่า 3,000 ช่องเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ Podcast ก็เริ่มเป็นที่นิยมตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ แต่ว่ายุคก่อนๆนั้นอาจจะยังไม่แพร่หลายเท่ากับยุคนี้ โดยส่วนตัวดิฉันมองว่าพอเริ่มมีกลุ่ม YouTuber หรือว่ามีผู้สนใจทำเรื่องราวต่างๆ ออกมาในรูปของไฟล์เสียง แล้วก็อัปโหลดขึ้น โดยใช้ลักษณะเป็นแพลตฟอร์ม Podcast มีคนสนใจมากขึ้นทั้งผู้ผลิต Podcast ในช่องต่างๆ แล้วก็รวมถึงผู้ที่ให้ความสนใจในการฟัง Podcast ก็เลยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อปีหรือ 2 ปีที่ผ่านมานั่นเอง ทางช่องสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อาจจะอยากจะฟังเรื่องราวของโหราศาสตร์ผ่าน Podcast โดยที่ไม่ต้องฟังในลักษณะรูปของไฟล์เสียง แล้วก็ลักษณะของภาพที่เป็นวิดีโอ เราก็เลยนำไฟล์วิดีโอที่เราอัดคลิปทางด้านโหราศาสตร์มาแปลงให้เป็นอยู่ในรูปของแพลตฟอร์ม Podcast นั่นเอง ก็จะทำให้ทุกท่านสะดวกในการติดตามรับฟังไฟล์เสียงของคลิปดีๆของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นในช่วงแรกใช่ไหมคะ เรามีการทำคลิปวิดีโอการพยากรณ์ดวงชะตาของเจ้าหญิงเคทนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้ไอเดียว่า เอ๊ะ ถ้าเรา ลองหลับตาพยากรณ์หมายความว่าจริงๆแล้วเวลาเราดูดวงชะตาเนี่ย ถ้าเราดูดวงชะตาเก่งๆเนี่ย เราสามารถหลับตาแล้วก็นึกถึงภาพดวงชะตาต่างๆได้ ก็เป็นการทบทวนหรือว่าฝึกการเดินดาวในสมอง ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์วรเชษฐ์ตียเกษมก็เป็นคนสอนดิฉันในเรื่องของการพยากรณ์แบบว่าใช้ซันไซก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราเอาคลิปวิดีโอที่เรา พยากรณ์ดวงพระชะตาเจ้าหญิงเคทเราลองมาทำเป็น Podcast ดูในซีรีส์ที่เราเรียกว่าหลับตาพยากรณ์เผื่อให้ทุกท่านที่ดูลักษณะเป็นคลิปวิดีโอแล้วให้หลับตาแล้วก็นึกภาพตามว่าจะจำตำแหน่งดาวนั้นได้ไหมก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ประสบความสำเร็จจากนั้นเราก็เลยได้มีโอกาสเอาหนังสืออีบุ๊กของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดรวมถึงไฟล์สัมภาษณ์ Astro Talk นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำไฟล์สัมภาษณ์ของคุณหมอไพศาล ซอพิบูลเวชออกมาในรูป Podcast เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมีคลิปดีๆที่เราจะทำออกมาในรูป Podcast ให้ทุกท่านที่สนใจฟังช่องของ Podcast ได้รับฟังมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ Podcast นั้นเราฟังได้จากไหนบ้าง การฟัง Podcast นั้นถ้าว่าไปแล้วก็คือฟังฟรีนี่แหละค่ะ ฟังได้ทุกที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย และจำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันในการฟังนะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนช่อง YouTube นั่นแหละ ลักษณะเป็นเหมือนช่องหรือว่าเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งแต่ว่าออกมาในลักษณะไฟล์เสียง เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะคือเป็น หน้าของช่อง Podcast ต่างๆแล้วเราก็สามารถคลิกเลือกตามเนื้อหาที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์หรือช่องความรู้ต่างๆโดยเฉพาะสำนักพิมพ์บ้านแม่มดเราก็ทำเป็นคลิปคอนเทนต์ของโหราศาสตร์ผ่านในรูปของ Podcast เช่นเดียวกันนะคะทีนี้สำหรับปฏิบัติการ iOS นั้นเราสามารถฟัง Podcast ได้ผ่านช่องที่เรียกว่า Spotify YouTube Apple Podcast SoundCloud Podbean อย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับ Android เราก็สามารถเข้าไปในช่อง Spotify YouTube Thailand Podcast Google Podcast แล้วก็ Podcast Republic อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นช่องทางที่ระบบปฏิบัติการทั้ง iOS แล้วก็ Android สามารถเข้าไปฟัง Podcast ใน ช่องต่างๆได้เช่นกันทีนี้วกมาถึงทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็ได้จัดทำนะคะนอกจากที่เราคุยกันแล้วว่าเราทำในรูปของ Podcast ต่างๆแล้วในช่อง YouTube Music นะคะทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็จะเอาไฟล์ไปอัปโหลดขึ้นช่อง YouTube Music จะมีประโยชน์อย่างไรสำหรับท่านที่ไม่ต้องการเห็นภาพลักษณะเป็นคลิปวิดีโอนะคะต้องการจะฟังแค่เสียงเราสามารถโหลดแอปพลิเคชัน YouTube Music แล้วก็ทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็จะไปแปะลิงก์ของคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำในรูปของไฟล์เสียงหรือว่าพอดแคสต์นะคะเราก็เอาไปอัปโหลดในช่อง YouTube Music นะคะของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดข้อดีคืออะไรเพราะว่าการฟังพอดแคสต์นั้นเราต้องการฟังแต่ไฟล์เสียงใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องเห็น ไม่ต้องเปิดหน้าจอทำให้เราสามารถรักษาหน้าจอโทรศัพท์หรือว่า อุปกรณ์สื่อสารของเราต่างๆนะคะหรือที่เปิดฟังพอดแคสต์ก็ไม่ต้องเปิดหน้าจอเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็เวลาท่านที่ขับรถหรือนั่งทำงานหรืออยากจะอยู่ในลักษณะที่เป็นส่วนตัวไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าคุณกำลังฟังอะไรอยู่เพราะฉะนั้นหน้าจอก็ไม่จำเป็นต้องเปิดและที่สำคัญจะต้องประหยัดแบตเตอรี่ได้ด้วยเช่นกันเห็นไหมคะว่าข้อดีของฟังไฟล์เสียงผ่าน YouTube Music หรือผ่านทางพอดแคสต์นั้นก็จะสะดวกสบายเพราะฉะนั้นคุณสามารถฟังเฉพาะไฟล์เสียงคุณสามารถรับฟังคอนเทนต์ที่คุณชอบผ่านไฟล์เสียงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็เห็นประโยชน์ของแอปพลิเคชันดีๆอย่างนี้นะคะเพื่อให้ทุกท่านที่สนใจโหราศาสตร์เข้าถึงโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะก็หวังว่าทุกท่านอย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะแล้วก็ถ้ามีสาระอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังและที่สำคัญนะคะคอนเทนต์ของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่สนใจโหราศาสตร์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะโดยการกด subscribe ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดแล้วก็เลือกเมนูกระดิ่งออนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราอัปโหลดขึ้นไปในลักษณะแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ